สวัสดีค่ะ One Minute นะคะกับดีเจจ๊ะโอ๋วันนี้ค่ะ จะพาทุกท่านไปเปลี่ยนลุคด้วยสีลิปสติกพื้นฐานที่สาวๆจะต้องมีนะคะ จะเป็นยังไงมีสีอะไรบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ สีแรกนะคะนั่นก็คือสีแดง สำหรับสีแดงนะคะก็จะเหมาะสำหรับวันที่เราเนี่ยอยากจะดูโฉบเฉี่ยวมั่นใจนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเมื่อเราทาลิปสีแดงแล้วค่ะ เราไม่จำเป็นต้องแต่งตาเยอะเลยนะ แค่นี้จบเอาอยู่ค่ะ ต่อกันด้วยสีที่สองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีส้มแบบส้มเลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นสีส้มวันไหนที่เราอยากจะดูแบบ เปรี้ยวซ่ากว่าเดิมนะคะ สีนี้เนี่ยก็จะช่วยเปลี่ยนลุคของเราได้ค่ะสามนะคะก็จะเป็นสีแบบส้มน้ำตาลอิฐนะคะ เรียกว่าสามารถใช้ได้แบบ everyday look เลยนะคะ ที่สีสุดท้ายนะคะนั่นก็คือสีชมพูแบบสุภาพแบบกึ่งนูดๆนิดๆนะคะ นี่ก็คือสีสุดท้ายนะคะ สีแบบชมพูนูดสุภาพธรรมชาตินั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับสี่ลุคสี่สีลิปสติกนะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ